I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can.
สวัสดีสวีดัตกับ Nus Fishing เหมือนเดิมครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำชุดสายเบานะครับ เพื่อจะตกปลานิลนะครับ ก็ อุปกรณ์สายเบาเพื่อตกหน้าดินของเราวันนี้ครับ ก็มี ขันเวทออนครับ นี่ครับ รอบ ตัวเล็กนะครับ เบอร์ประมาณไม่เกิน สองพัน นะครับ สายเอ็นครับ แปดปอนด์ อ่ะ เราก็มาประกอบชุดกันเลยครับ มาดูครับ ก็ ชุดของเรานะครับ ก็อย่างแรกนะครับ มี ลูกหมุนครับ มี stopper ครับ stopper ตัวนี้จะมี บนล่างนะครับ เพื่อป้องกัน แกนตะกั่วของเรานะครับ ไปกระแทกจนเอ็นขาดนะครับ นี่ครับ เป็นแกนเป็นเป็นแกนตะกั่ววิ่งนะครับ แกนนี้จะทำเองจากหลอดอ่า cotton bud นะครับ แล้วก็พันด้วยตะกั่วนะครับ สายนี้อยู่ที่สิบสี่ปอนด์นะครับ ก็ปลูกใส่เลยครับ เราจะมาทำสายเบาตกปลานิลกันนะครับ กับเหยื่อ Nus Fishing ว่าเราจะได้ตัวไหมนะครับ อาการการกินเบ็ดจะเป็นยังไง การอ่า ปลากินเหยื่อจะเป็นยังไง แล้วก็วัดปลาจะวัดแบบไหนถึงให้ได้ปลานะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเขาบอกว่า ตกแล้วไม่ได้นะครับ เราก็เลยมาแนะนำวิธีการ ที่ถูกต้องนะครับ ที่ดีนะครับ ที่จะได้เหมาะสมกับการตกปลานิลนะครับ นี่ครับก็ผูกปึ๊บ อ่า อ่า จากนั้นครับ ก็ใส่ตัวของชิ่งนะครับว่าประมาณสามสิบเซนเหมือนกันครับ ก็นี่นะครับ ชุดอุปกรณ์ครับ อ่า เราก็จะผูกใส่ชิ่งล่างนี่ก่อนเลยครับ หนึ่งขอนะครับ อ่าปึ๊บ หนึ่งตัวครับ เสร็จแล้วครับปึ๊บ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับ นี่ครับ อีกตัวเราก็จะผูกกับลูกหมุนตัวบนนะครับ นี่ครับ อืมแค่นี้ครับชุดก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป ปั้นอ่าผสมเหยื่อแล้วก็เตรียมตกกันเลยครับ มาครับ ก็การตีนะครับเราก็พยายามตีอยู่ที่จุดเดิมๆนะครับ ก็ที่การ ก็ปั้นเหยื่อนะครับก็ นี่ครับเหยื่อ Nus Fishing นะครับเราก็ มาหุ้มที่ตัวเบ็ดครับ อ่า จะปั้นใหญ่หน่อยก็ได้ครับ ครับ ก็พยายามนวดเหยื่อให้เหนียวนิดนึงครับ นี่ครับ แล้วจะเสริมเอาเหยื่อเนี่ยครับ ถ้าเรา นี่ครับถ้าถ้าเป็นการเรียกกลุ่มฝูงปลานะครับเราก็ ปั้นเหยื่อนี่ครับ ใส่แกนตะกั่วช่วยในช่วงแรกๆครับเพื่อให้ปลาเข้าฝูงไวนะครับ อ่า แล้วก็พยายาม ตีลงตกที่เดิมนะครับนี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ แต่พอเราพอปลาเข้าฝูงแล้วนะครับไอตัวแกนเหยื่อที่ใส่ตัวแกนกลางนี่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับมาครับ เราจะเริ่มตีกันเลยครับ ไปแล้วครับเม็ดแรกครับ อ พอเราทอยพอเรา ตีเหยื่อไปครับเราก็ปั่นกอเองกลับมาให้ตึงนะครับ อ่าก็ ให้ตึงปุ๊บ ก็ ให้สายเอ็นหย่อนนิดนึงนะครับ อ่า แล้ว แล้วคอยสังเกตอาการปลาดึงสายออกนะครับ ปลานิลยิ่งตัวใหญ่มันจะกินเบานะครับ
หนึ่งสองสาม
คืออะไร
ไม่ตึง
ตัวนะครับ อุ้ยปลาอะไรครับนิลวะครับ ปลานิลหรือปลากัดครับ ฮะ ปลาครับ นิลวะครับโอ้ยนิลครับเอาครับสวิงครับ เอาสวิงครับสวิงครับ อ้าวครับเอา เออนั่นไง เอาครับน้องพีมาแล้วครับหนึ่งดอกครับวัดเองชงเองครับ ครับมาลุ้นกันครับจะได้ปลาไหมครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นะครับ โอ้ สวยงามครับหนึ่ง เอาไปแล้วลูกเอาเอาวัดวัดวัด วัดเลย ช้าๆอะไรปลามันจะละเอียดคันกระตุกขนาดนั้นมันไม่ต้องมันมาต้องเอ็นอยู่แล้ว เอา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 คันนู้นคันนู้นคันนู้น เตรียมตัว วัดเลย เอ้ยนี่ครับโดนแล้วครับอีกดอกนึงครับอืมนี่ครับ ของฟิล์มนะครับ จับจังหวะ ปะสายเอ็นตึงนะครับ อือหือตัวจะใหญ่ด้วยนะครับตัวนี้ครับ น่าจะไซส์โลครับ อ๋อ กำลังอัดเลยครับ อุ้ย ครับ เล่นนะครับโอ้โหตัวนี้ไซส์สวยครับไซส์สวยครับไซส์สวยครับ อือหือครับ นี่นะครับสายเบานะครับ น้องพีมยังวัดติดเลยครับ สุดยอดนะครับเอาครับเดี๋ยวเราปลาลงกระชังมาตามหาอีกสักตัวครับแล้วค่อยกลับบ้านครับ ไม่ทันแล้วอยู่แล้วครับโดนครับโดนครับโดนครับ
โดนแล้ว
โดนครับโดนแล้วครับจับ พีมจับจังหวะวัดโดนแล้วครับ สวยงามนะครับ แบบนี้ครับ
จับจังหวะไม่เก่งนี่ยังได้นะ
ตัวตัวตัวอะไรครับตัวอะไรครับ ปลานิลนะครับ กองตามไหมครับ อือหือ อ้าวหลุดนะครับโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับเมื่อกี้นี่ครับหลุด ปลาหลุดมักใหญ่เสมอครับเอาไหมครับ วัดครับโดนครับอุ้ยลูกพีนจับจังหวะเองครับไงครับหลุดแล้ว
เดี๋ยวตัวนึงนี่ยังอยู่ตัวนึง
สองสองสอง หลุดว่าโอ้หลุดแล้วตัวหนึ่งโอ้โหเยอะเกือบแล้วสองหาง
ไปแล้วนะตัวนึง
เอารอจับจังหวะนั้นเออ ก็ดีนะ นะจับให้เอ็นเนี่ย มันตึงเนี่ย เออโดน ไม่ยากเลย สวย ได้ไหมได้ไหม เอ้าโดนแล้วครับเออน้องพีค่อยๆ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 เล่นอย่าให้เอ็นยอน สวยงามครับโอ้ย ค่อยๆดึงเหยียบสายเข้ามา สวยครับ อือ ครับ สวยงามครับแบบนี้ครับ โอ้เป็นคนเดียวไปเจ็ดแปดตัวแล้วครับวันนี้ครับ
นอนอยู่เลยเหรอ
ดึงตรงนี้ตรงนี้ อ่า
นอนอยู่
อ้าวโอ้โห ครับ เข้าสวิงครับ โดนเลยครับโดนครับโอ้ยสวยงามครับ
อยู่ จอด
เมื่อกี้อาการปลาดึงสายเป็นไงครับกระตุกหรือลากออกนะครับ
ได้
ครับ งามครับค่อยๆครับค่อยๆไม่ใช่อัดอย่างเดียวครับ ค่อย อ่า อืมระวังครับ
ไหน
นี่ครับ
ไหน
อือหือ เอาครับเดี๋ยวเราเก็บเข้ากระชังกันนะครับ ครับผลงานรวมครับค่อยๆดึงขึ้นมาครับ น้องพีมนะครับวันนี้ กับ การตกหน้าดินแบบสายเบานะครับ อืม ก็ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ นี่นะครับ ปลารวมครับ วันนี้น้องน้องพีมนะครับตกหน้าดินนะครับมาทดลองเหยื่อ test test เหยื่อ Nus Fishing นะครับแต่เป็นใช้วิธีการเป็นตกหน้าดินนะครับ วิธีการเป็นสายเบานะครับเป็นไงครับน้องพีมวันนี้ตก หน้าดินปลากินดีไหมครับ
ดี ดีครับ
อ่าวัดยากไหมครับปลา
ไม่
แล้วสังเกตจากอาการจากอะไรครับ
สังเกตจากปลายเบ็ดครับ
ปลายสายครับปลายสายมันจะทำไมครับมันตึงออกนะครับ
มันจะตึงครับ
อ๋อตึงออกแล้ววัดได้เลยไหมครับ
ต้องรอมันตึกๆก่อน
อ๋อต้องสังเกตจากการ
เอ็น
จากสายเอ็นนะครับอืมคือเกี่ยวเอากิ้วเอานิ้วเกี่ยวอย่างนี้ครับ ครับอ๋อแล้วแล้วปลามก็จะดึงตึ๊ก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 ก็ถือว่าวัดได้
ครับ
โอเคนะครับ ก็โอเคครับกับไซส์สวยๆนะครับ Nus Fishing ครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ